สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา Physio React ค่ะ
พบกับชิปแล้วก็พี่ปุ้ยอีกเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้ด้วยความที่ว่าชิปเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นคนชอบใส่ขาสั้นมากๆเนาะทีนี้เวลาแบบผู้หญิงอย่างเราเนาะก็ใส่ขาสั้นเนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกว่าแบบบางคนจะไม่กล้าใส่เพราะรู้สึกว่าขาโก่งทีนี้ถ้าเกิดว่าขาโก่งเนี่ยจะแก้ยังไงชิปก็เลยเข้าไปดูใน
อืม อ๋อ
YouTube พบคลิปของคนนี้เฮ้ยถ้ามันทำได้จริงเนี่ยก็ดีเนาะแล้วก็คลิปเนี้ยเขาก็จะมีการเทียบแบบ before after ด้วยซึ่งน่าสนใจมากเนาะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาทำยังไงนะคะ
อ่า อ่าฮะ เออแก้ขาโก่งเนาะ อ๋อ คนนี้เขาก็จะบอกว่าเขาอ่ะมีปัญหาก็คือเข่าหมุนเข้าใช่ไหม แล้วก็
เท้าล้มเนาะ
เท้าล้มขอกลับไปดูใหม่หน่อย อันนี้ท่านี้ปุ๊บ คือเขาจะบอกว่าอ๋อสะโพกมันหมุนเข้า แล้วก็ขาโก่งออกมา แล้วก็มีการเท้าล้มเข้าไปข้างใน
ใช่
อืม
นี่เขาบอกว่าพอหลังออกกำลังกายแล้วเนี่ย
อุ๊ย ตรงเลย
ขาตรงขึ้นแล้วที่สำคัญคือเข่าชิดกันได้
欢迎大家好，我是 April，今天来跟大家分享这套改变了我的腿型的运动。
เออ ไม่ใช่แค่นั้นนะลองเทียบกันดูดิน่องเล็กลงด้วยอะขาเล็ก
不管你是不是跟曾经的
เออ
ลงด้วยอะ
我一样是 O 型腿，还是 X
เออ
อันนี้เขาก็ให้ดูว่าโอเคค่ะของเรามีหลายแบบ
型腿，还是XO 型，只要你脚尖
อือ
เนาะ
正冲前点地的时候，膝盖会内旋的话，那这套矫正方法就适合你。每天做一次，再注意改变
หือ
ทำแค่วันละครั้งนะคะ
日常生活中的一些不良习惯，像翘二郎腿、内八字、外八字、隐形。
แล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมเนาะไม่ว่าจะเป็นการ
那
อืม
นั่งแบบไขว่ห้าง
这套运动就可以让你在1个月的时间内收到非常好的效果。
เดินเอาขาบิดเข้าบิดออกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
其实我当时做的时候，1 周左右就
อืม
อืม
看到变化了。
บอกให้ทำประมาณ1 เดือนนะคะ
好，那我们就赶紧开始。首先做一个蹲下。
ขอบอกก่อนว่าเมื่อกี้ก็คือที่เราเห็นภาพเขาอะที่เขาแบบขาตรงขึ้นใช่ปะแล้วทุกส่วนเขาดูเล็กลง
อ่ะ
จริงๆมันคือแบบ make sense มากเลยนะ เพราะว่าเราเคยทำคลิป react ไปละที่แบบทำให้น่องเรียวขึ้น การที่น่องเราโตอะบางทีมันก็อาจจะมาจากท่าทางเรามันไม่ดี ตอนแรกที่มันมีการบิดเข้าของสะโพกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากกลับไปดูว่าทำยังไงให้น่องเรียวเงี้ย กลับไปดูคลิป
อ่ะเดี๋ยว
เก่าของเราได้นะ เดี๋ยวเราแนบลิงก์ไว้ให้
แนบลิงก์ให้
<laughs> โอเค
下蹲，来拉伸一下大腿内侧的内收肌，双
อ่ะท่าแรก
<laughs> Cossack squat นะคะ
脚打开，脚尖指向斜外方，往下蹲的同时，一侧脚的脚尖指向外侧，并排离地面指向天花板。
โอเคคือเขาก็คือจะยืด กล้ามเนื้อด้านใน
ใช
背部保持挺直，
่
ของต้นขาเนาะอันนี้เป็นการ
腿部尽量往下坐。
อืม
ยืดกล้ามเนื้อด้านใน
内收肌过紧是造成膝盖内旋、腿不直的重要原因
นี่ฝึกแบบ ทรงตัวด้วยนะเนี่ย
อ่ะ balance นิดนึงเนาะ
之一，这个动作可以很好的改善这个问题。
เมื่อกี้เขาพูดว่าแบบพวก adductor muscle ก็คือเป็นกล้ามเนื้อขาด้านในนะคะ
ใช่ อันนี้
ซึ่งกล้ามเนื้อขาด้านในอ่ะ คือถ้าสมมติว่ามันตึงเกินไปอ่ะ มันจะหมุนให้ดึงให้ข้อสะโพกเข้ามาด้วย
ใช่ใช่
好，休息一下。接下来我们做一个站立后屈腿的动作，单腿站立，另一条腿屈膝勾脚背，慢慢往后抬起，脚
ถ้าต่อไปเป็นการออกกำลังกาย hamstring hamstring คือกล้ามเนื้อ
ต้น
后跟
ด้านหลังค่ะ
ขาด้านหลังอ่า
尽量靠近臀部，停留几秒钟还原。
注意腿抬起时，膝盖不要往前走，要跟站立腿的膝盖始终保持在同一平面上。
เวลาออกกำลังกายอาจจะต้องให้รู้สึกถึงกล้ามเนื้อตรงนั้นนะคะ
我们可以这样用手放在大腿上来提醒自己，膝盖不要往前走，
ว่ามันมีการเกร็งตัวหรือเปล่า
这样才能保证这个动作
ใช่ใช่
อ๋อเราก็ต้องทำท่าให้ถูกนะ
有效的刺激到臀肌和大腿后侧。这两处的
อ่า
เออ
ก็คือแบบเข่าเนี่ยจะต้องแบบ
肌肉无力是造成膝超伸和膝关节内扣引起腿不直的第二个重要原因。
ตรงๆอะไรเงี้ยเนาะก็คือไม่เด้งไปเด้งมาด้วยสำคัญ
อืม
ทีนี้ถ้าบางคนรู้สึกว่า balance ไม่ดีอาจจะต้องหาที่จับนิดนึงนะคะ
后屈腿时呼气并收紧
ใช่
เพราะว่าต้องยืนขาเดียวนานอยู่เหมือนกัน
腹部，还原时吸气放松。
ใช่ อ่า
好，休息一下，换到
แล้ว
อ่า
另一侧来做同样的动作。
ก็สลับมาทำอีกข้างนึงทำเหมือนกันเลย
注意抬起腿的脚要始终勾脚背，腿抬起时要往外呼气并收紧核心，腿落下时吸气还原。
อืม
อันนี้เขาจะบอกเรื่องของการหายใจเข้าออกขณะออกกำลังกายด้วย
动作做慢一些，要靠肌肉的收缩来完成
อืม
สำคัญเพราะว่าเวลาออกกำลังกายเราไม่ควรที่จะกั้นหายใจนะคะ
动作，而不是靠甩腿的惯性来完成动作。
อือหือ
ไม่งั้นก็ความดันขึ้นหรืออะไรอย่างนี้ได้เนาะ
อืม
你也可以站到桌子前面，让大腿抵在桌沿上来做这个动作，这样可以保证你的膝盖不往前走。
ระวังอย่าให้เข่าดันไปด้านหน้านะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อมันจะทำงานได้ไม่เต็มที่
ใช่
อืม
คือกล้ามเนื้อแต่ละมัดมันจะทำงานได้ต้องอยู่ในองศาที่เหมาะสมด้วย
ใช่
好，休息一下，我们再来做一个站立抬脚背和踮脚尖的
ท่าต่อไป อ่า
อืม
动作。双脚分开，膝盖略弯曲，
dorsiflexion ก็คือการกระดกข้อเท้า
落脚背时脚心要
ใช
tiptoe ก็
่
尽量远的抬离地面，
คือการเขย่ง
อืม
อืม
停留2秒钟后再踮脚尖儿。踮脚尖儿时，脚后跟儿也要尽可能远的抬离地面，
ท่านี้ดียังไงคะพี่ปุ้ย
而且重心要均匀分布到前脚掌上，
ท่านี้นะคะก็คือเขาบอกว่า
也就是说重心要往外脚掌走一走，不要只用大脚趾头来压在地面上。
เวลาเรากระดกข้อเท้าแล้วก็เขย่งแบบนี้มันจะเป็นการฝึกเหมือนฝึกอุ้งเท้า
这个动作可以改善功能性
อ่
ข้างใน
轮盘足。
า
足弓塌陷是造成腿弯和腿粗的第三个很重要的原因。
ฝึกอุ้งเท้าด้านในเพราะว่า เวลาคนเท้าล้มหรือเท้าแบนอ่ะ อุ้งเท้าจะน้อย
อืมอืม
ทำให้การลงน้ำหนักของร่างกายเราอะค่ะ มันไม่ถูกต้อง
อืมเหมือนเป็นการปรับการลงน้ำหนักใหม่ด้วย
การปรับการลงน้ำหนักใหม่ใช่ แต่ถ้าใครทรงตัวไม่ดีหาที่เกาะเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ใช่อันนี้สำคัญเพราะว่าเดี๋ยวหกล้มขึ้นมาแย่
好，现在我们到床上或者是到床上宿舍里的床做完全可以。我们平躺屈膝，双脚脚心相对，让膝盖尽量去够触地面，会感觉到大腿内侧内收肌的拉伸感。
<laughs> ใช่ ต่อไป butterfly stretch อ๋อก็คือนอนหงายแล้วก็กางขาแล้วก็
我们也可以用力夹紧
ขยับ
อ่า
臀部或者抖动双腿，
อืม
อันนี้เหมือนเป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านในเหมือนกัน
拉伸感会更强。
อือหือ
拉伸内收肌可以增加髋 关节的灵活性。
adductor muscle เหมือนเดิมเนาะ
อืม
髋关节是骨盆与大腿骨所组成的关节，如果它灵活性不够，就会由相邻的关节来代偿，
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาทำท่าพวกนี้ค่ะ มันก็จะทำให้การขยับของข้อต่อพวกข้อต่อเชิงกรานอะไรเงี้ย
比如膝盖会内扣内旋，
อ่
มันดีขึ้น
从而造成
าใช่ใช
ด้วย
腿不直，还会
่
อืม
膝盖疼。所以拉伸内收肌可以很好的改善膝盖内旋带来的腿不直的问题。
นี้เวลาทำก็เอาแค่พอตึงไม่ต้องถึงขนาดว่าแปะลงพื้นได้อะไรอย่างนี้เนาะแบบว่าบางคนไม่ถึงไม่เป็นไร
อ่า อีกอย่างหนึ่งคือควรหลังติดพื้นไว้ ให้หลังแบนๆไว้อย่าให้มันแอนขึ้นอืม
อ่าไม่ควรหลังแอนใช่
好，大家活动一下双腿，我们再来做一个棒式
อ๋อท่าพื้นฐานของเรา
ใช่
开合。
อันนี้เป็นท่าออกกำลังกายก้นนะคะ
我们自然侧卧，肩、胯和踝三点离线，
เป็นกล้ามเนื้อก้นที่ค่อนข้างสำคัญ
脚和腿都要放松，只收紧臀部和腹部，用臀肌发力来带动腿往外打开。
อืม โอเค
打开至极限后，持续收紧臀部，保留几秒钟后再还原。
ก็คือเอาเท้านะคะวางไว้ ด้วยกันเนาะแล้วก็เปิดเข่าขึ้นมา
注意骨盆要始终保持不动，也就是说，腿
ใช่
แต่สิ่งสำคัญคือนี่เลยอย่างที่เขาบอกตัวมันไม่พลิกไปพลิกมา
往外打开时，身体不要跟着往外转。
ใช่
จ้ะ
注意脚踝不要用力，要放松。
เวลาทำอาจจะต้องเกร็งท้องนิ่งๆไว้เนาะ
我们只靠臀肌发力来开合腿。
ก็คือให้ตัวอยู่นิ่งแล้วก็ขยับแค่เปิดขาออก
ใช่
你现在应该感觉到臀部非常酸，我们
แล้วก็ควรจะรู้สึกบริเวณก้นด้วยนะ
อ่
要坚持住，越是
อืมไม่ควร
า
辛苦就越是说明这个动作有效果。
จะมารู้สึกแบบเอ้ยบริเวณด้านล่างแทน
อ๋
我们加油，继续。
อย่างเงี้ยก็แปลว่าใช้กล้ามเนื้อผิดหรือเปล่า
อ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังออกกำลังกายก้นเนาะ
ใช
อ๋อ่ให้รู้สึกที่ก้น
好，我们换到另一侧做同样的动作，
ทำอีกข้างหนึ่งนะคะ
臀部始终夹紧，腿和脚要放松，骨盆保持不动。
จริงๆ ถ้าสมมติว่าใครที่ออกกำลังกายประจำอ่ะ
注意呼吸，腿外展时嘴巴往外呼气，腹部收紧。
จะรู้สึกว่าท่าเนี้ยไม่ค่อยรู้สึกแล้วมันง่ายไป อาจจะต้อง
还原
อ๋อ
แบบใช้หนังยาง
时鼻子吸气放松。
พันรอบๆอย่างนี้ได้เดี๋ยวจะยกตัวอย่างภาพให้ดู
这个动作可以非常好的锻炼我们的臀中肌和臀小肌，它们是拉动髋关节外展的主要肌群。
เป็นการใช้ พวก TheraBand เนี่ย
ใช่ใช่
由于我们现在久坐的这种生活方式，导致它
เพิ่มความยากนะคะเหมือนเพิ่มความ
เพิ่มความยาก
体弱。
ท้าทายให้กับกล้ามเนื้อด้วย
当我们在站立、走位、跑步、深蹲的时候，膝盖就会内扣，腿就会变得不直，膝盖也会疼，还会出现侧臀凹陷。所以大家要努力把这个动作做到位，加油！
<laughs> อันนี้คือแบบอาจจะเป็นท่าที่เขาเคยบอกว่าเหมือนแบบสะโพกไม่เปิดอะไรเงี้ยถ้าคนที่ทำอันเนี้ยมันสะโพกก็จะเปิดมากขึ้น
อืม
好，接下来我们做人桥平躺，脚
ต่อไปกูดปิด
อืมก็เป็นท่า
后跟着地，紧臀部发力，慢慢往上抬胯至大腿和胸部成一条直线，
นอนหงายยกก้นนะคะเพราะว่าท่านี้จะแตกต่างจากท่าทั่วไปนิดนึงตรงที่ว่าจะเห็นว่าเขาเนี่ยกระดกข้อเท้าขึ้นด้วย
在这个最高点略发力夹紧臀部，并停留3秒钟，然后还原。
อ๋อมีกระดกข้อเท้าขึ้นด้วย
还原的时候注意臀部不要碰触到地面，臀部要始终夹紧，这样才能够有效的刺激到我们的臀肌。
เวลาออกกำลังกายท่านี้ก็เป็นอาการออกกำลังกายก้น
你可以想象着要用两个屁股蛋去夹住一张很薄很
ตามชื่องั้นเราก็จะต้องเกร็งที่ก้น
ก้นใช
薄的纸，这样我们臀肌就有
่
เกร็งที่ก้นใช้แรงจากก้นในการยกขึ้นอย่า
一个收缩和夹紧的状态。臀
อืม
ใช้แรงจากหลังในการดันขึ้นเพราะถ้าหลังเราแอ่นนะคะ
肌是保持我们身体直立的最重要的肌肉。我们久坐造成臀肌变弱之后呢，就会引起
เวลาเรายกเราก็จะปวดหลัง
ใช
全身上上下下
่
ถ้าใครทำไปเรื่อยๆแล้วปวดหลังก็แสดงว่าเอ้ยอาจจะทำผิดก็ได้นะ
各种不同问题。所以练臀不光是为了好看，更是为了健康。所以大家一定
<laughs> ใช่ใช่
อาจจะต้องมาดูอีกที
要坚持住哈，把这个动作做到位了，
ทำเสร็จต้องรู้สึกเมื่อยก้น
ใช่ใช่
加油！
นิด
ใช่แล้วก็ท่าเนี้ยนอกจากคือได้ก้นก็คือจะได้ต้นขาด้านหลังด้วยแฮมสตริงเมื่อกี้มันจะ
ๆอ่า
好，休息一下，我们接下来拉伸一下臀部的肌肉，
ได้เป็นทั้งหมดเลย ยืดเสร็จไม่ใช่ออกกำลังกายเสร็จก็ต้องมายืด
这也可以增加髋关节的灵活性。
อ่
ท่านี้เป็นท่า
我们右腿
า
ยืดกูสเตปแต่ว่าก็พิเศษอีกแล้ว
的脚踝搭在左腿膝盖附近，然后用手将左腿往胸
ตรงข้อเท้าจะมี
ข้อเท้
部方向
การหมุน
ามีการหมุน
来到臀肌
ด้วย
ข้อเท้าด้วย
的拉伸感。
อันนี้ก็คือเราจะตึงอย่างเงี้ยค่ะถ้าทำข้างเนี้ยมันจะตึงที่ข้างขวา
ใช่
ข้างที่เราไขว้ไปเนาะ
我们也可以顺便转动一下脚踝，可以增加脚踝的灵活性，也可以改善
ตึงข้างขวาแล้วก็ข้างซ้ายก็จะออกหมุนไปด้วย
อืม
足跟塌陷。
หมุนช่วยอะไรเอ่ยคุณกิฟ
จริงๆเป็นการเพิ่มการเคลื่อนไหวนะคะของตัวข้อเท้าอะไรอย่างนี้ด้วย บางทีมันติดตึงมาตั้งแต่ข้อเท้าขึ้นมาก็มีเนาะ
好，换到另一侧，左腿脚踝搭在右腿上，往胸部拉动右腿。
อันนี้ก็ต้องอย่าลืมว่าทำสองข้าง
同样的，要转一下右侧的脚踝，可以先顺时针，再逆时针。
ทำสองข้างใช่ เวลาหมุนก็อาจจะหมุนไปหมุนกลับเนาะ
ใช
ทั้งหมุ
่
大家不要忽视了拉伸，它不光是可以让肌肉更好的
นไปทั้งหมุนกลับ
อันนี้คือเขาพูดดีมากว่าโอเคคนเราไม่ควรลืมที่จะต้องยืด
恢复，让线条更好看，还有非常重要一点是，关节周围的肌肉和韧带太紧张的话，就会限制关节的灵活性，
เพราะว่านอกจากจะมีพวกกล้ามเนื้อแล้วอ่ะมันก็จะมีเส้นเอ็นมีอะไรต่างๆด้วยที่จะต้องได้รับการยืดหยุ่นเหมือน
从而造成各种体态问题和运动过程中
ใช
กัน
的受伤。
่แล้วอยากจากที่เห็นคือข้างเมื่อกี้กับข้างนี้ที่เขาทำต่างกันก็คือยกศีรษะขึ้นมาบางคนแบบเมื่อยคออยู่แล้วอะนอนยืดอย่างนี้ก็ได้
所以拉伸是非常必要的。
ใช
แต่ถ้า
่
好，我们再来做一个坐立前屈，拉伸一下
ใครแบบ ไหวก็ยกศีรษะขึ้นมาหน่อยก็จะตึงมาก
อืม
大腿后侧和小腿，腿尽量伸直，勾脚心，
ขึ้น อันนี้ยืดต้นขาด้านหลังกับน่อง
呼气的同时，上半身往前倾，
ใช่
เป็นท่าแบบ
想象着腹部贴近大
พื้นฐาน
พื้นฐาน
腿，
ที่ทุกคนน่าจะทำได้กันอยู่แล้วก็คือก้มแตะนั่นแหละ
背部尽量挺直，感受腹部的拉伸感。
แต่ถ้ามันตึงมากๆไม่จำเป็นต้องถึงเท้าเนาะ
อ่า ใช่ก็ถึงหน้าแข้งก็ได้แต่ละคนตึงไม่เท่ากันนะคะ
腿部肌肉，尤其是小腿过度紧张的话，不仅会线条不好看，还会影响足弓的功能，引发扁平足，进而造成小腿外翻。所以
แต่ถ้าคือเราอยากยืดให้น่องด้วยอะค่ะเราควรจะกระดกข้อเท้า
อืม
拉伸真的非常重要，大家一定要重视。
แต่ถ้าเราแบบ ยืดไม่ถึงมันก็จะมีตัวช่วย
อ่า
อาจจะใช้พวกผ้าพวกอะไรมาช่วยดึง
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้ก็จะมีเชือกแบบช่วยดึงอะไรอย่าง
好，动作
ใช่
นี้
结束，我们坐起来做一个能很好的改善功能性扁平足的动作。
ต่อไป arch lift arch คืออุ้งเท้านะคะ
脚踩在地上，让大拇指
ใช่
อุ้งเท้า
ก็อย่างที่เขาบอกไปตอนแรกว่าคนที่แบบมักจะมีขาโก่งเนี่ยมักจะมีอุ้งเท้าแบนหรือว่าเท้าล้มเพราะฉะนั้นเขาก็จะฝึกให้มันกลับมามีอุ้งเท้ามากขึ้นนะคะ
球和小拇指球都很用力的顶在地面上，然后往外侧慢慢的张开膝盖，同时脚发力来保持大拇指球始终压在地上，不要让脚跟着你的膝盖往外翻。
วิธีทำของท่านี้ก็คือ ให้เรา
好，还原。
กดนิ้วไว้กดเท้าไว้อะให้เท้ามันยังอยู่เหมือนเดิมแต่
我们再来一次，膝盖往外打开，脚内侧保持踩实地面。
อืม
ว่า
功能性扁平足指的是脚在不承重的时候有足弓，但承重后足弓会塌陷，同时足外翻。
แบะเข่าออก แบะเข่าออกมันก็จะทำให้เรารู้สึกเกร็งที่อุ้งเท้า ถ้ารู้สึกเกร็งที่อุ้งเท้าก็คือแสดงว่าถูกต้อง
好，还原。
ใช
我们再来
เป็นกา
่
一次。
รเหมือนกับฝึกให้กล้ามเนื้อร่างกายเขากลับมาทำงานได้ปกติมากขึ้น
如果你的脚在不承重的情况下也没有足弓的话，那就是结构性扁平足，需要通过手术来改善。
จริงๆตรงนี้มันเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กเนาะเพราะฉะนั้นเวลาทำอาจจะไม่ได้เห็นแบบการ
มัดเล็ก
好，接下来我们做另一个加强足弓力量的训练——缩足跃
เคลื่อนไหวอะไรมากนัก
ช็อตฟู้ดค่ะต่อไป
动，就是收缩足弓，让大拇指球来靠近脚跟儿。这个动作刚开始做的时候很难找到发力感，我们可以借助毛巾来进行，或者你在床上做的话，
อ๋อ
จะทำกับผ้าก็ได้
床单也可以。就是用脚
นะ
อ่าฮะ
和毛巾，用大拇指球来压住，并试图拖动毛巾，脚后跟儿保持不动，也不要用脚趾去抓毛巾。
ท่านี้คือเราไม่ได้แบบขยุ่มผ้านะคะ
这个动作可以很好的增强我们足弓的力量，改善功能性扁平足，从而改善膝盖内旋和小腿外翻的问题。
มันคือการเหมือน กด แล้วก็ ดึงกลับนิดนึงอะค่ะ กดนิ้วโป้งไว้
อ่า
แล้วก็ดึงเท้ากลับเล็กน้อย แล้วก็ปล่อย กดนิ้วโป้ง แล้วก็ดึงเท้าเข้ามาเล็กน้อย
好，我们换到另一侧，同样的方法来
แล้วก็ปล่อย
ใช
มันก็จะเหมือ่นท่ามันก็จะทำให้เกร็งตรงอุ้งเท้าทำให้
进行锻炼。这个动作熟练以后，可以双脚同时进行，
ใช่ใช่
อุ้งเท้ากลับมาปกติ
可以坐在床上、坐在
ทีนี้
เหมือนกัน
椅子上，或者站着，随时都可以做到这个动作。
คือถ้าดูจากในวิดีโอเนาะก็จะเห็นว่าอุ้งเท้าเขาแบบมันจะเหมือนมากขึ้นนิดนึง
注意脚趾不要抓毛巾，只用大拇指
ใช่ โค้งเยอะขึ้นโค้งเยอะ
อ่า
球来拖
ขึ้น
อ่า
毛巾就好。脚用力时往外呼气，脚放松时吸气，
แล้วก็ท่าพวกนี้ก็จะอย่างที่บอกว่าการเคลื่อนไหวจะไม่ได้เยอะ
配合着呼吸可以帮助你更好的找到发力感。
ใช่ อาจจะไม่ได้เห็นมากนะแต่ว่าถ้ากล้ามเนื้อทำงานก็โอเค
ค่ะ
这是最后一个动作，马上就要结束了。
好啦，这就是今天的运动啦。如果你有泡沫轴的话，可以
อ
อ๋อ
把
ื
เสร็จ
今天我们锻炼到的
ม
แล้ว
这些部位都按摩一下，效果会更好。再
โอเค
เออเขาก็มีบอกตอนท้ายว่าเนี่ยก็ควรจะยืดปิดด้วย
强调一次，
อ
อ๋ออาจจะใช้พวก foam roller ก็ได้นะคะหลังจากยืดเสร็จแล้วบางทีมันอาจจะมีจุดมีอะไรตรงไหนที่แบบไม่ถึงพวกโฟมพวกนี้มันจะสามารถเข้าไปถึงได้มากขึ้น
ืม อืม foam roller นี่ก็ทำได้หมดเลยนะคะ ทั้งอุ้งเท้าก็ได้นะ นวดอุ้งเท้า แต่ว่าหาที่เกาะนิดนึง น่อง
อ่า
ต้นขาด้านหลังอะไรเงี้ย ได้หมดเลยที่ตึงๆใช่
ใช่ จริงๆได้หมด หรือว่าถ้าเกิดจะเอาเป็นแบบเฉพาะเท้าหน่อยก็จะเป็นตัว ball massage มันก็จะเป็นแบบอันเล็กๆพอดีเท้าอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วก็จะนั่งทำก็ได้หรือว่าจะยืนทำก็ได้นะคะ
อืม คลิปนี้เขาให้ข้อมูลเยอะดีเนาะ แล้วเขาก็จะบอกว่าแต่ละท่าอย่างเงี้ยเราควรจะ concern อะไร หมายถึงว่าบอกว่าท่านี้เราออกก้นเราก็ต้องรู้สึกที่ก้นนะ
ใช่ใช่
ท่านี้มันยืดนะ
อ่า
เพราะอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าโอ้
ใช่ใช่
คนนี้เขาให้ข้อมูลได้ดีเลยแล้วก็
ใช่แล้วก็จะแบบมีบางท่าที่เขาจะแบบว่าไม่ควรทำแบบนี้นะ
อ่า
เอออันเนี้ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเราไม่ควรจะต้องมาบาดเจ็บเพราะเราออกกำลังกายบางคนเนี่ยไปออกที่บ้านก็จะไม่รู้ว่าออกท่านี้ฉันทำผิดหรือเปล่าอย่างเงี้ยซึ่งการที่เขาให้ข้อมูลที่ถูกต้องจะทำให้เราสามารถออกกำลังกายได้ดีขึ้นด้วย
อ่า ค่ะ คลิปนี้อะค่ะ เหมาะกับใครบ้างชิม
อ่าจริงๆแล้วถ้าตามชื่อคลิปเลยนะคนไหนที่รู้สึกว่าตัวเองขาโก่งอ่ะก็มาลองออกดูว่าได้ไหมแต่จริงๆนะชิรู้สึกว่านอกจากที่จะเป็นคนขาโก่งแล้วเนี่ยคนทั่วไปที่แบบว่าต้องการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเนี่ยก็ได้นะหรือคนที่แบบว่าป้องกันการเข่าเสื่อม
อืม อืมอืม อืม อ๋อ
อ่า
ก็ได้เนาะ แสดงว่าคลิปพวกนี้ก็ป้องกันโรคเข่าเสื่อมได้เหมือนกันเพราะว่าเป็นการออกในจุดที่สำคัญสำคัญ
ใช่
มีทั้งก้น เพิ่มอุ้งเท้า การยืดจุดต่างๆ ซึ่งการที่ก้นเราแข็งแรงค่ะ มันจะช่วยให้น้ำหนักไปลงที่เข่าไม่ได้เยอะมาก ก็เลยทำให้ป้องกันการเป็นเข่าเสื่อมในอนาคตได้
ใช่ใช่
ถ้าใครสนใจนะคะ ลองทำกันดูเนาะว่าเป็นยังไง แล้วลองคอมเมนต์บอกเราข้างล่างหน่อย หรือถ้าใครรู้สึกว่าอุ๊ยอยากแชร์ให้เพื่อนจังเลยกดแชร์ไปให้เพื่อนดูได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าฉันมีคลิปที่สงสัยว่าทำแล้วได้จริงหรือเปล่าลองส่งมาให้เราดูนะคะแล้วเดี๋ยวทางเราก็จะทำคลิปอย่างนี้มาให้เพื่อนๆดูได้อีกครั้งค่ะ
ใช่ค่ะ ยังไงถ้ารู้สึกว่ามีประโยชน์ลองกดไลค์ให้เราหน่อยนะคะ กดคอมเมนต์ กดแชร์ได้เลยเนาะ กดติดตามเราได้ด้วยนะคะ เราก็จะมีคลิปมีประโยชน์พวกนี้ออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ